พ่อทำไมแม่หนูไปด้วยพ่อแม่เออโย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  โอ้ โอ้คือคักคือแน่แท้ โอ้
เจ็ดรูปมาโอ้เจ็ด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 แห้งเจ็ดแห้ง คลิปเมื่อเช้าเหมือนกันนะครับ FC ผมได้ถ่ายคลิปไว้อยู่
พ่อดาวจะพาไปดูอะไร แล้วก็พกกล้วยไปด้วยค่ะ ไม่พกไม่ได้
หนูดาวครับวันนี้ตกมันด้วยนะครับ นะ
ไปดูกันว่าตกมันแบบไหนค่ะ นี่นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
เอาดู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 ใกล้ๆ
ลูกชายเอฟ ซี ไม่ตกมันได้ไงคะ
จริงๆครับร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่ใช่ไขมันนะ บอก เอฟ ซี หน่อยคุณแม่
นี่ค่ะ น้ำมันออกเลยค่ะ นี่คือน้ำมันนี่แหละค่ะ ตรงที่ช้างตัวผู้ตกมัน เขาจะออกตรงนี้นะคะนี่
คือมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมแม่ดาวที่ได้ดูใกล้
โอ้ช้างเด็กตกมัน <laughs> เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ ช้างเด็กตกมันน้ำมันไหลเลยค่ะนี่ดู โอ้ไหลเหมือนตัวผู้เลย เอยตัวโตเลยค่ะนี่
ดูครับแม่กล้วยหวีหนึ่งครับ ลูกชายคุณจะหมดไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆชัดๆก่อน นี่ค่ะ
ลงไม่
ที่หมูดาวเป็นแบบนี้คือว่าเราจะเล่าให้ฟังนะคะ คือร่างกายเขาแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ อาหารกินได้เยอะ
เอฟ ซี เรื่องดี
สุขภาพใช่ค่ะ เอฟ ซี เลี้ยงดี แล้วก็สุขภาพเขาแข็งแรงนะคะ เขาก็เลยเนี่ยค่ะ ตกมันตั้งแต่ยังไม่เป็นหนุ่มนะคะ
แม่ดาว ดูนี่
บวมจริงค่ะ เพราะว่า
เป็นน้ำเป็นน้ำมันด้วยครับเดี๋ยว
บวมแต่ตกมัน
นี่ครับเอาน้ำมันไหม
อุ้ยอย่าไปจิ้ม อย่าไปจิ้ม
ไม่ไม่ได้ใช่ไม่จิ้มไม่ดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ดูให้ เอฟ ซี ดู
อย่าไปทำเขาสงสัยเขาจะปวดแหละ ถ้าน้ำมันไหลแบบนี้ถ้าเป็นช้างตัวผู้ที่ตกมันนะคะ เขาก็จะปวด ปวดหัวเหมือนปวดหัวค่ะ
แต่เป็น อันนี้มันเป็นช้างเด็กครับ
ช้างเด็กก็คือ ร่างกายเขาแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ น้ำมันเขาก็เลยออกเร็วค่ะ
มันดาวมันตกมัน
โอ้
ออกออกออกดาวตกมัน
กินเก่งมาก <laughs>
ดาวตกมันโอ้ยไม่
เดี๋ยว เอฟซี บอก อย่าให้ใครไปทำร้ายดาวนะ ดาวตกมันตัวแค่นี้ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
เอาไม่เอาพ่อไม่จับไป